ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่ผู้ใจบุญนะคะงวดที่ผ่านมาแม่ผู้ใจบุญฝันว่ามีคนเอาแบงค์20มาให้นะคะเพิ่นถูก20นะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะ ทั้งเลขหลานน้อยบอกทั้งเลขรถส้นท้ายกันนะคะ แล้วก็เลขฝันนะคะฝันว่าไปเก็บเห็ดนะคะ เพิ่นฝันว่าไปเก็บเห็ดเพิ่นเก็บได้ใบกระดาษ อยู่ในหันมีเลข3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
จ้า
แม่แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่สำบายดีบ่คะบ่ได้โทรมาโดนแล้ว
พักหลังๆแม่บ่สำบายจ้าผ่าไทรอยด์
อ๋อ
อันปฏิโทรหานนทิยาช่วงหนึ่งกับบอกว่าถนัดก็เลยบ่โทรจ้า
หลานน้อยเป็นจั่งใดคะแม่หลานน้อย
แต่ว่าการเลขหลานน้อยล่ะแถวนี้จ้ะกับเลขของแม่
ค่ะ
อันเลขเว้าเรียนย้อนหลังก็เนาะจ้ะเนาะช่วงหนึ่งกับบ่สิลงคลิปกับบ่เข้าหรอกเนาะจ้ะเนาะหลุดเนาะ
ค่ะแม่นบ่เข้าค่ะ
จ้าบัดนี้มางวด309นั่นเข้าจ้าเพราะว่าแม่ก็ฝันว่าผู้เฒ่าเอากล้วยใส่จานมาให้3หน่วย
อืม
แล้วบัดนี้ผันมีกระดาษทับอยู่บัดนี้ก็เลยเบิ่งมันเป็น309
โอ้ยเนาะ
แม่ผันบ่ได้ลงเพราะมันจ่อมือออกย่านเพิ่นว่าเลียนแบบจ่อมือสิออกมันอีก2มือเลขก็ออกแล้ว
ค่ะ
ก็เลยบ่ลงก็ออกตรงเป๊ะแม่ก็ได้อยู่
ค่ะดีใจนำค่ะ
ว่าคันที่โทรหานนทิยาก็ว่าไกลแล้วหาเวลาเลียนแบบเพิ่นแม่ได้บ่ลง
ค่ะ
อันนี้มางวด20แม่ก็ฝันเลขแม่อีกล่ะฝันว่าจักไปไสบุย่างผ่านบ้านหลังนึงถันมีผู้เฒ่านั่งอยู่เทิงบ้าน
ค่ะ
แกผันโปรยเงินใบลอยลงมาข้างล่างโปรยมาโปรยมาแม่ก็ยืนเบิ่ง ผันโปรยผู้ชายผันใบ20ตกลงมานำ
ค่ะ อ
แม่ก็เลยหยิบเอาเพิ่นเลยว่าใบลอยว่าให้เด้อเอาใบ20ว่าซั่นว่าน่ะนะ
ืม จ้า
แม่ก็เลยหยิบเอาใบ20บัดนี้พอยางมาอีกประมาณ59นี่ล่ะ ก็มาพอซองสีน้ำตาลก็เลยก้มลงหยิบใบ20เต็มกระเป๋าอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าพ่อใหญ่หนึ่งเลยยางมาพอแม่ก็เลยว่าข่อยบ่ได้ลักเด้อนี่เงินซองผ้าป่าข่อย แม่ก็เลยทุ่มเลย20
อื
เพราะว่าที่โทรหาน้องทียาแม่พาไทรอยด์พอดีบัดเนี้ย
ม โอ้ได้หลายปานใดค่ะแม่20
ได้200
โอ้ดีใจนำเด้อค่ะยินดีด้วย
จ้าซื้อบ่กลับเลยจ้า
อืม
เพราะว่าแม่ที่เว้ากับเว้าว่าถนัดเพราะว่าแม่พาไทรอยด์เก็บคอมันไข่แม่จะไข่พอปูมือแม่จ้า
แม่นค่ะ
เลยเว้าบ่ได้แล้วก็เมียแล้วก็เลยบ่โทรบ่หยังบัดนี้ มาแถวนี้หลานน้อยก็เว้าอยู่ดอกจ้าแล้วเว้าแต่ว่ามันไปออกลาว4งบ4งบ
อ๋อเพิ่นบอก46
จ้ามันไปออกแต่ว่าคือว่ามันสิหยุดมันบ่หยุดมันเว้าอีกบัดเนี้ย
ค่ะ
มันเว้าอีกอันนี้ พอเว้าแล้ว รถแม่ก็เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
รถแม่บ่เคยตำคนจ้าเถี่ยมีแต่คนรถคนมาตำตาแล้วขามไปซื้อลาบ
มอเตอร์ไซค์หรือรถใหญ่ค่ะ ค่ะแม่
ตาแล้วขามไปซื้อลาบบัดนี้มอเตอร์ไซค์มันมากเลยใส่บุญพุ่งตำแบบไงเลยรถแม่บ่เคยถูกตำ
อืม
โอ้บ่ ถูกทนเขามาตำท้ายไหมจ้า
จ้า
มันวันนี้มันตรงกันกับอันเลขหลานน้อยเว้า เลขหลานน้อยว่าที่หยุดเว้าเขาในห้องแอร์กะกี้งกกี้งกแทบว่าลายายพอมีเงินเด้แล้วก็มันเว้าแล้วมันก็ตบมือ
อืม จ้า
ตาก็เลยว่าแท้ตีลาแท้ตีมันก็ตบมือแบบดีใจเห็นไหม
จ้า
แม่ก็คิดอยู่สองมือปฏิโทษหานนทิยาบ่เนาะ เทิงรถเทิงเดินเรียงกันเขาที่เอาเรียงแม่ว่ารถต่ำนั่นล่ะเพราะว่าแม่บ่ผิด
ค่ะ
กำลังเดินเรียงกันอยู่กำลังยุ่งๆก็เลยนั่งคิดโทรหานนทิยาดีบ่เนาะหาเสียออกเพราะว่าทะเบียนรถอ่ะ มัน436
อืม
เลขทะเบียนรถ436หลานน้อยก็มาเว้าจี้งกจี้งกอยู่ว่าเศร้าแม่จ้า
อืม
แล้วมันก็เลยตรงกันแม่ว่าโอ้ยปล่อยหาจะเป็นแนวทาง หาเทียเพิ่นได้น้ำก็เลยวางซีแม่ก็เลยโทรหานนทิยานล่ะ
เลขรถ436
จ้าที่36เฮาก็ตัดเลนเอาจะตัดเอาเพราะว่าโตกันน่ะคือ36ก็แท้แหละจ้ะเพราะว่าแกเว้า46แต่ว่าแม่ได้ลอตเตอรี่แล้ว5ใบไปหาซื้อ
สาม
เพราะว่าแกเว้า 46 ทะเบียนรถ436เฮาก็ตัดกันก็หาจะมันออกสลับกันก็เป็นได้ไหมจ้า
สี่สาม จ้าสี่ตัดเป็น43 46มันบ่ค่ะ
เท่านี้แหละจ้าเพราะว่าแกเว้ามาแต่ออกลาว446พุ่นแหละจ้ะแกเว้ามาแม่ว่าบ่มีหม่องซื้อื
36 อ ม
แกเว้ามาแต่มาออกลาวพอดีได้บอกกับตาโอ้ยเสียดายเลขหลานมันออกลาวเลยบางซี อันนี้มันมาเว้าอีกบ่หยุดแล้วเว้าแล้วก็ตบมือมันบ่เคยเว้าเรียงเลขหมู่นี่ไงจ้า
ค่ะ ค่ะ
จี้งกจี้งกเอ้าก็เว้าชัดแท้ก็เลยว่าสิเพราะว่าแกเป็นคนแปล2 ปีกว่าแต่ว่าแกเป็นคนเว้าช้าแม่จ้าเว้าแบบ
ค่ะ
เว้าบ่ชัดแม่เว้าน้อย
อืม
คือบางคนว่าคือว่าเว้าบ่เป็นแม่จ้าว่ามัน ยังซ่านี่แหละจ้าพัฒนาซ่า
อืม
บัดนี้เลขของแม่เด้อเลขของแม่เนี่ยแม่ฝันเลขของแม่เนี่ย ของแม่เนี่ย805
805
จ้าของแม่เนี่ยกับฝันคือกัน ของแม่นี่805ตัวกันคือ804จ้า บนราง
ฝัน ฝันจังไดคะแม่
แม่ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด
อืม
ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเก็บเป็นแม่นเห็ดมันเป็นกระดาษมันเป็นเลข805อยู่เป็นบินไหมจ้า
อืม
ก็ฝันน้อยๆดอกกันซึ่งตื่นขึ้นก็เลยบอกกับตาว่าข่อยได้ไปเก็บเห็ดข่อยได้เลข805ก็เลยวางซี่
จ้า
เท่านั้นแหละจ้าก็เลยฝันน้อยๆดอกพ่อแม่ก็เลยบ่ค่อยสำบายทั้งเลี้ยงเจ้าของไทรอยด์เรื่องรถต่ำกันมันเป็นนอนบ่หลับไหมจ้า
ค่ะ
ตาก็หลับงีบนึงก็เลยฝันไหมจ้าก็เลยของแม่เนี่ย805จ้า
805ถ้าตัดมันจะเป็น80 05กับ04บ่แม่805 804
จ้า ว่าตัวกันคือ804จ้ะแม่กันไว้คือ
อืม
ตัวเน้นคือ0550แหละจ้ะตัวเน้นนั่นแหละบนรางอรดจ้า
เพราะว่าที่เจ็บไปเก็บเห็ดได้ใบกระดาษเป็นในฝันเป็น805
จ้าแม่ก็เลยซื้อกันมา804ซื้อขึ้นซื้อลงซื้อจ้า
ค่ะ
ซื้อกันไว้ฝันน้อยๆแล้วแกฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดไปเก็บแบบว่าแม่นเห็ดเป็นแม่นกระดาษขาวๆไหมจ้า
อืม อืม
นั่นแหละก็ได้นั่นแหละก็เลยเกิดตึ๊บขึ้นก็เลยว่าให้ตาฟังไปฝันว่าไปเก็บเห็ดก็ได้ยิน805ก็เลยวางสิไปซื้อตัวนี้แหละกับเลขหลานก็เลยวางสิ
เป็น อืม เลขร้านก็46เลขรถส้นท้ายก็436
จ้า จ้า
จะตรงกันอยู่46
แกเว้าตั้งแต่ออกเล่า446พุ่นละจ้าแกเว้าแต่ว่าคือแบบแกสิบ่เว้าอีกมันออกเล่าแม่จ้า
อืม ก็เว้าคือเก่า
ก็เว้าคือเก่าละพอดีรถมาตำรถมอเตอร์ไซค์มาตำรถใหญ่แม่
ค่ะ
แต่ทะเบียน436เข้ากันตัดกันเอาจากคนมี4มี6แม่จ้า
ค่ะตัดให้43 46 36
จ้า
เลขฝันเห็นเลขอยู่กระดาษ805กัน804นนทิยาตัดให้80 05 04เลขร้านน้อย46หางเดียวตรงกันบ่คะแม่
จ้าตรงจ้าเพราะว่าแกเว้าตลอดแกเว้าแล้วแกก็ตบมือแม่จ้าตาก็เลยว่าออกแท้บ่ละมาไก่ตบแปะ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 แม่ก็เลยหัวแม่จ้า
อืม ถ้าเพิ่นตบมือนี่มันออกแม่นบ่คะแม่
จ้า
อืม
สังเกตว่าแกไม่ได้เว้าโดนแล้วโดนจนลืมแกไม่ได้เว้าเลยอยู่บ่อยู่แกก่อนแกที่เว้านั่นเจ้าโทรเอารีโมทแอร์แกที่เว้าโทรศัพท์อะโหลแกที่เว้าจังซี่
ค่ะ ค่ะ
จี้ยกจี้ยกเลยบอกว่าตาฟังคักๆดูมันเริ่มนับอีกแล้วเด้นี่เลยวางซี่แต่จี้งกจี้งกมาตลอดเลยจ้ะกลางคืนก็เว้าแต่จี้งกจี้งก
อืม เพิ่น เพิ่นเว้าของเพิ่นเองเราบ่ได้ถาม
เว้าของเพิ่นเองยังบ่ต้องไปถามเลยจ้ะถ้าเฮาถามมันบ่บอกเลย
อื
แกที่ถือรีโมทแอร์ยางเว้าคือโทรศัพท์แม่จ้ะจี้งกจี้งกแล้วก็ตบมือวางไว้ก็ตบมือตาก็เลยวางแท้บ่ล่ะก็ตบมือแม่จ้ะ
ม อื ม อืแปลกเนาะ
จ้าบ่ได้เว้าโดนแล้วเพราะว่าแกเป็นคนพัฒนาช้าอีหลีบ่ได้เว้าโดน
พัฒนาการช้าอ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางวันนี้ให้
จ้า
FC โชคดีแนวทางของแม่นะคะ
จ้าทุกคนทุกคนนนทิยาพร้อมเด้อจ้าเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ผู้ใจบุญนะคะ เพิ่นก็ถูกงวดที่ผ่านมานี่ 20 ตรงๆนะคะ ถูก 200 นะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ทั้งเลขฝันทั้งเลขรถส้นกันทั้งเลขหลานน้อยบอกนะคะ เลขรถมอเตอร์ไซค์มาส้นท้ายเพิ่นรถกระบะเพิ่นรถเก๋งเพิ่นเป็น 436 นะคะ ตัดหาย 43 46 36 นะคะ เลขหลานน้อยบอกคือ 46 นะคะ เลขเพิ่นฝันว่าไปเก็บเห็ดได้กระดาษมีเลขเป็น 805 นะคะ กัน 804 ทั้งหมดทั้งมวลนี่ตัดได้ 800504 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของแม่ผู้ใจบุญนะคะ